ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผมคิดถึงพี่นะครับ
คิดถึงเขาขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิ
คิดถึงก็โทรไปหาดิ
โหยผมไม่กล้าโทรหรอกพี่ฮิว กลัวว่าจะรบกวนเขาอะ
คิดถึงครับ คิดถึงมากๆเลยอะ
มีน็อตอยู่ด้วย มันดีกว่าจริงๆนะ เป็นแฟนกับพี่นะครับ
พี่โจครับ ทำไมพี่ถึงชอบน็อตเหรอ ก็มีคนตั้งเยอะตั้งแยะมาชอบพี่ แต่ทำไมต้องเป็นผมอะ ผมยังไม่เห็นข้อดีของตัวเองเลย
กูก็ชอบของกูมานานแล้วอะทำไมวะ
พี่ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
เรื่อง
ก็เรื่องที่พี่ชอบผมไง
อยากฟังเหรอ นั่งดิ จูบหนึ่งครั้งกับการตอบหนึ่งคำถาม
ไม่เอาครับ
ทำไมไม่อยากฟังแล้วเหรอ ไม่อยากฟังจะได้มั่งเล่า อยากรู้อะไร
ก็อยากรู้ว่าพี่ชอบน็อตมานานหรือยังครับ แล้วนานแค่ไหนอะ
นานแล้ว3 ปีได้แล้วมั้ง
3 ปีนั่นแสดงว่าตอนนั้น ผมอยู่ม.4 อะดิ
นั่นถือว่าเป็นหนึ่งคำถามอะ
โหพี่ขี้โกงอะ
ตอนนั้นอะพี่ชอบนอนมากเลยรู้ป่ะ แต่นอนปฏิเสธพี่
ฮะน็อตปฏิเสธพี่
ผมไปเล่นก่อนนะครับ
วันเนี้ยสายอีกแล้วนะเราอะ
วันนี้สวยอีกแล้วนะเราอะ
เจ้าชู้อีกแล้วเรา ลงอย่าลืมซื้อให้คุณโจเหมือนเดิมนะ
ผมไม่กินไม่ได้หรอ
ไม่ได้ก็เราตื่นไม่ทันอาหารเช้าสักวันหนึ่งแล้ววันเนี้ยเย็นน่ะกลับมากินข้าวด้วยล่ะ
ครับครับ
จ้า
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
จ้ะ
อืม ต้องรวยขนาดไหนเนี่ยถึงจะมีบ้านใหญ่ขนาดนี้
ไม่กินไม่ได้หรอ
ไม่ได้หรอกครับคุณหนู คุณหญิงท่านสั่งมาแล้ว
ไม่ต้องให้เด็กคนนั้นชงนะ
ไม่ได้หรอกครับ เราเลือกคนชงไม่ได้หรอก
แล้วลุงได้บอกหรือเปล่าว่าไม่เอาหวาน
บอกนะครับ
เด็กคนนั้นชงทีไรหวานตลอดเลยอะ คราวนี้ย้ำไปเลยนะครับว่าไม่เอาหวาน
ครับ
เรียบร้อยครับ ครับ เอ้าลุงอีกแล้ว วันนี้เอาเหมือนเดิมไหมครับ
ครับ แต่เอาไม่หวานนะครับ
ได้เลยครับ ไม่หวานแล้วจะอร่อยได้ไง เรียบร้อยครับ ผมแถมปลาท่องโกะให้ด้วยครับ ในฐานะลูกค้าประจำ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
ครับ
เอาเจก ครับ
นี่ครับ
หืม หวานน่ะ นี่ เด็กคนนั้นชงอีกแล้วเหรอครับ คราวหน้าไม่ต้องให้เด็กคนนี้ชงแล้วนะครับ
แต่เราจะไปบอกให้เขาไม่ชงไม่ได้นะครับคุณหนู แต่เขาก็น่ารักดีนะครับ แถมปาท่องโก๋มาให้ด้วย เห็นบอกว่า เพราะเป็นลูกค้าประจำ
ข้างกัน ไม่ว่าเจอเรื่องอะไรแค่มีเธอไม่กลัว Love is me and you, you and me. Love is everywhere. Oh, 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 oh. Love is everywhere.
แบบนี้อาจารย์ไม่น้อยใจแย่เหรอวะเขาให้มึงไปหาห้องปกครองไม่ใช่เหรอ
ไว้วันหลังกันมึง
หานกูใช่ปะ
มึงมาเล่นหมากรุกกันมา หมากรุกสักตา
ฮะ
เล่นหมากรุกเป็นเพื่อนกูหน่อยแป๊บนึง
มึงอยู่ร้านเกมไอ้แฟรงค์
ก็กูจะเล่นหมากรุก
เฮ้ยกูจะเล่นเกมไอ้เหี้ย
มึงเล่นก่อนแป๊บเดียวมึงค่อยเล่นเกมมันเล่นคนเดียวไม่ได้
บัฟมากไอ้นี่นี่แม่ง
เล่นหมากรุกเนี่ยนะ
มึงถามมันดิกูนั่งเล่นเกมอยู่ไหม
มาร้านเกมเล่นหมากรุก
เอาเลยช่างมันแป๊บเดียว
เดินเปิดนี่เลย ปัง เฮ้ย
รู้มาก
เออเรียบร้อย
โจฮัน โดดเรียนอีกแล้วเหรอ อาจารย์เขาโทรมาฟ้อง
รู้ว่าถามทำไมอ่ะ
ทำไมไม่เข้าเรียน
ขี้เกียจอ่ะ
เมื่อไหร่แกจะเลิกทำนิสัยแบบนี้เสียที พ่อไม่ว่านะถ้าแกจะไม่สนใจเรียนถ้าแกไม่อยากเรียนแกออกมาทำงานกับพ่อสิ ไม่ใช่ทำตัวไร้ประโยชน์แบบนี้
ผมจะทำอะไรก็เรื่องของผมปะ
แกไม่เบื่อบ้างหรือไงที่คอยทำตัวให้คนอื่นเขาต้องมาดูถูกว่าทำอะไรไม่เป็นดีแต่เกาะพ่อแม่ไปวันๆ
แล้วพ่อพูดนี้กี่รอบแล้วไม่เบื่อบ้างไง
เบื่อสิ พ่อเบื่อจะบ่นแกแล้ว
เออแค่นี้นะ
เฮ้ยไอ้แฟรงค์
ตัวเดียวอ่ะ
เลิกกูกินนี่หมดนี่หมดแถบเลยนี่กูไม่เล่นแล้ว มึงขี้โกงกูก่อนอ่ะ เออ ห้องโทรเหรอ
อืม
งั้น เถอะ มึงมาเล่นเกมให้หายหัวร้อนเถอะ ไปแล้วปะ
ไปดูดิ
มึงเล่นเลยหมากรุกกับมึงอะ
บวกเลยบวกเลยบวกเลย เฮ้ย
อ๋อ มา ทำการบ้านกูดีกว่าเพื่อน
วิชาอะไรวะ
วิชา survey แหละกูหาคนมากรอกฟอร์มอะแต่ว่ามันไม่ครบสักทีไงกูเลยคิดว่า กูมาถามเองดีกว่า
มึงหัวข้ออะไรวะ
คิดเห็นยังไงสำหรับคนรวยคนจน ประมาณเนี้ย
เชี่ยหัวข้อมึงโคตรมีสาระเลยว่ะรู้ป่ะกูทำอะไร
ทำอะไร
อาหารเม็ดที่หมาชอบ
จริงไหมเนี่ย
เออดิ
เหี้ย
เอาไว้สำหรับคนที่อยากเลี้ยงหมาใหม่ๆ
จริงเลย
มึงจะถามอะไรกูอะ
มึงคิดเห็นยังไงสำหรับคนรวยวะ
ว่าคนอื่นเขาว่าไงบ้างอะ
ส่วนใหญ่ก็อิจฉาแหละ เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองก็สบายอยู่แล้วป่าวะ แต่ว่ามันก็จะมีคนบางประเภทด้วยที่บอกว่าคนที่รวยด้วยตัวเองอ่ะ มันน่านับถือมากกว่าคนที่รวยเพราะพ่อเพราะแม่เพราะไอ้คนพวกนั้นอ่ะมันรวยไม่จริงเว้ย
ทำไมวะ
เอ้า ก็คนที่เกิดมาในครอบครัวที่มีเงินมันก็สบายอยู่แล้วป่าวะ ไม่ต้องเรียนก็ได้ไม่ต้องทำงานก็ได้ ผิดกับมึงที่ว่าทำงานหาเลี้ยงดูตัวเอง มึงคิดยังไงวะ
กูเหรอ เอาจริงมันก็แล้วแต่คนว่ะ ถ้า พ่อแม่เขารวยแล้วเขาพอใจที่เป็นอย่างนั้นอ่ะ มันก็เรื่องของเขามึง
แล้ว มึงไม่คิดว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรมเหรอวะ คนที่เกิดมาแล้วรวยมีเงินมีทอง มันประสบความสำเร็จเลยอะ ผิดกับมึงที่ทำงานแทบตายอะ
กูว่าโลกมันก็ไม่ยุติธรรมอยู่แล้วป่าวะ ใช่ว่าเกิดมารวยแล้วจะประสบความสำเร็จด้วย มันก็ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ความสามารถเหมือนกันเอาจริงนะเว้ยกูว่าเขาอาจจะมีแรงกดดันที่แบบเราคาดไม่ถึงก็ได้ มึงคิดดูนะเว้ยถ้ารวยอ่ะก็ต้องมีหน้าตาในสังคม แล้วก็ต้องโดนเปรียบเทียบ กูว่าชีวิตมันไม่ง่าย แต่ คนรวยอาจจะมีต้นทุนที่ดีกว่าคนทั่วไปมึง อย่างเช่นแบบ ถ้าเขาจะทำธุรกิจขึ้นมา ต่อให้เขาล้มก็คงไม่เจ็บมากอ่ะ เพราะว่าเขามีทุนอยู่แล้ว มันล้มมันฟูกกับมึง
แล้วมึงคิดเห็นยังไงวะสำหรับคนรวยที่ว่าขอเงินพ่อเงินแม่แบบเนี้ยไปตลอดอะ
เอาจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้ผิดนะ กูว่าถ้าพ่อแม่เขาโอเคแล้วเขาพอใจที่จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันก็เรื่องของเขาอะมึง แต่ถ้าเป็นกูนะเว้ย ถ้ากูมีทุนที่ดีนะเว้ย กูคงลุกขึ้นมาหาอะไรทำสักอย่างนึงอะ แล้วถ้ามีคนมาดูถูกกู กูก็แค่จะทำให้เขาเห็นว่า กูว่ามีความสามารถเหมือนกัน
โอ้โหแม่งหล่อเว้ย
แน่นอน มึงให้เครดิตกูด้วย
กูให้อยู่แล้วกูต้องอึ้งว่านี่เป็นคำพูดของมึง
แน่นอนกูขอแบบมีรูปกูยืนกอดอกแบบเป็นลายโพสได้ไหม
โอ้โหเล่นใหญ่ไปเปล่า
เฮ้ยเอาหน่อย คมขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นกูนะเว้ย ถ้ากูมีทุนที่ดีนะเว้ย กูคงลุกขึ้นมาหาอะไรทำสักอย่างนึง แล้วถ้ามีคนมาดูถูกกู กูก็แค่จะทำให้เขาเห็นว่า กูว่ามีความสามารถเหมือนกัน
อะไรวะ โอ้ยเด็กน้อย เครียดเชียว
เออเจมส์
หืม
มึงจำไอ้เด็กร้านนั้นเต้าหู้ได้ป่าวะ
จำได้ถามไหมวะ
มึงเล่าเรื่องมาให้กูฟังหน่อยดิ
ไอ้หนอนน่ะนะ
ไอคนที่มาเล่นเกมร้านมึงบ่อยๆปะ
อืม
ชื่อนอนเหรอวะ
อืมชื่อหนอน ถามไหมวะ
เปล่า เมื่อวานกูก็แค่ได้ยินมันคุยกับเพื่อนอะ
ทำไม แทงใจดำมาดิ อืมเอาจริงนะ มันเป็นคนขั้วตรงข้ามกับมึงเลยนะเว้ย ที่กูได้ยินมา พ่อมันตายแล้ว มันอยู่กับแม่แล้วก็น้า แล้วบ้านมันก็ไม่ค่อยมีฐานะ ก็เลยต้องทำงานพิเศษอ่ะ
มันอยู่ม.4 เองใช่เหรอวะ
โว้ย มันทำตั้งแต่ม.ต้นแล้วมั้ง
แล้วมันเป็นคนยังไงวะ
อืม มันเป็นคนสบายๆนะเว้ย ใครอยู่ด้วยก็สบายใจอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิ ไอ้น้องมันสดใสที่ตาย
ของใครครับ ถ้าไม่ใช่ของใครของผมนะครับ
กูจะชอบใครสักคนโดยที่เขาไม่เคยทำอะไรให้กูมันจะแปลกกว่าวะ